ร้อน คือไม่อยากเรียกเลย นะตามตามภาษา ถิ่นของอะไรนะเกาหลีเกาหลี ถ้าเรียกพายุเข้าสู่ ประเทศ เวียดนาม ลาวแล้วก็ไทยนะครับอาจจะ พอๆกับ โอหลุนหรือเซินกาที่ที่เคยเกิด
แถวแถวทะเลจีนใต้ตอนกลางนี่นะครับณปัจจุบันนี้อุณหภูมิเหมาะสม คืออุณหภูมิระหว่างความเร็วลม เพิ่มสูงขึ้นนะครับมีความแรงเพิ่มขึ้นก็อาจจะมีขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า ร้อยเปล่า แล้วก็คิดว่าคาดว่านะครับจะมาถึง ชายแดน เข้าสู่ภาคอีสานของเรานะครับ
นะครับเท่ากับปีหกสี่นะครับ ส่วนน้ำท่าต่างๆนะครับ ทั้งสี่ลำห้วยนะครับปัจจุบันนี้เราก็ยังดูในภาพสำหรับทางน้ำโขงที่เราก็ติดตามอยู่คือตอนนี้เนี่ยน้ำโขงต่ำกว่าตลิ่งอยู่หกเมตรเพราะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำถ้าเกิดมีปัญหาของน้ำ
ชั่นเนี่ยความเร็วลมของเขายังสูงอยู่เพราะงั้นก็อาจจะมี ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วยนะครับ พื้นที่ต่ำ
เข้าประเทศไทยช่วงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเก้า
ใช่ครับคือ
แต่ว่า
ครับผม
แต่ว่าจริงๆลอง
ความปลอดภัยนะครับก็ให้ใช้เส้นทางอื่นชั่วคราวก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำลดเดี๋ยวทางเทศบาลจะประกาศให้ทราบอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นั้นรถใหญ่สามารถผ่านได้แต่เรายังไม่รู้ความมั่นคงแข็งแรงของสะพานว่า จุด คอสะพานหรืออะไรมันอาจจะทรุดนะครับเพื่อป้องกันอันตรายก็เทศบาลนนตาลผาสุกร่วมกับทางตำรวจนะครับแล้วก็โดยท่านนายอำเภอก็ได้แจ้งให้ปิดเส้นทาง ตรงนี้ชั่วคราวก่อนให้ใช้เส้นทางสาย ผ่านวรพัฒน์เนาะใช้เส้นทางสายวรพัฒน์ก่อนแต่รถใหญ่ก็ยังสามารถผ่านได้
เออไม่ไม่ไม่ เอ่อ ผ่านบ้านบ้านโพนสว่าง
ให้ใช้เส้นทางบ้านโพนสว่างท่านที่จะไปท่านที่จะไป ชานุมาน
ครับ
ให้ใช้บ้านโพนสว่างแล้วเลี้ยวซ้าย
เข้าบ้านโนนสีทอง
เข้าบ้านโนนสีทอง
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
อีกทีหนึ่ง
แล้วมันก็จะออกเส้นชานุมาน
แม่นครับ
ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทางเทศบาลก็จะนำป้ายทีหลังนะครับเรากำลังเร่งรัดอยู่รถใหญ่ขนาดนี้ผ่านได้นะครับแต่ว่า นะครับในไม่ช้านะครับอีกประมาณไม่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สามารถคงจะ เปิดเส้นทางสัญจรได้แล้วนะครับ ก็ เนื่องจากว่าระดับน้ำในลำห้วยกระลืมนั้นสูงพอสมควรนะครับ
มันไปไหนได้อีกไหมข้ามไปแล้วนี่ไปทะลุไหนได้ไหม
เข้าด้านลูกมะนาวนะครับ วน